โดย บุญยฤทธิ์วงศ์ทร หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรแม่เสิร์ฟหนักแล้วแก้ไขแก้ไขจากแดนหลังตียังไม่ได้ใส่หนักๆโอกาสของทีมไทยครับนภาเดช มาตีใส่บล็อกเลย
เลือกที่จะตีอัดใส่ ผู้เล่นของญี่ปุ่นที่ขึ้นมา เป็นญี่ปุ่นนะครับ ขึ้นนำ
ตั้งมาให้ขึ้น ว่าดูตีด้วยความมั่นใจนะครับนภาเดช
ครับตีหลบเข้าในได้สวยนะครับ นภาเดช พินิจดีแล้วน่า
นุนเทระเสิร์ฟ ตั้งมาให้นภาเดชทัชครับโดนโดนบล็อก
วันนี้บอลหัวเสาด้านหลังของทางนภาเดช พินิจดีนั้นถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมครับ ทั้งหนักทั้งคมฮะ เปลี่ยนเสิร์ฟกลับมาได้นะครับ
เสิร์ฟมือซ้ายครับนิชิดะสิบห้าต่อสิบญี่ปุ่นนำไทย รับได้อนุรักษ์ตั้งมาให้นภาเดชว่า ขึ้นนี่มีลุ้นคะแนนตลอดนะครับนภาเดช พินิจดี
เลือกที่จะ ตีหลบมาด้านในนิดนิดนึงนะฮะนี่ครับ ว่าแล้วก็ไปโดนมือของทางโอเนระนะครับบล็อกกลางที่รวบไป
คะแนนแรกเป็นของญี่ปุ่นเสิร์ฟต่อครับเซกิตะ บุญยฤทธิ์ให้ตีตีไม่แรงว่า
ก็
นภาเดชตีไม่แรงแต่ว่าโดนบล็อกของญี่ปุ่นแล้วออก
ครับ แก้ไขได้ดีนะฮะ จังหวะที่ทางยามาอุชิ รวบขึ้นมาบล็อกนภาเดช ก็เลือกที่จะตีใส่ ไม่หนักเท่าไหร่ฮะ แต่ว่าบอลนะพลิกไปโดนแขนนะฮะไปโดนว่า
เซกิตะ มองเหมือนมองหลอกเอ้าบอลก่อนจะตกขึ้น <laughs> โดนผู้เล่นญี่ปุ่นนะครับโดนคนที่ตบนั่นแหละครับแล้วก็เป็นคะแนนของทีมไทย
เทคตัวขึ้นไปบล็อกปิดมุมตรงได้ดีนะครับนภาเดช จังหวะที่พยายามที่จะเลือกตีใส่มุมตรงนะครับของทางนิชิดะ
มาครับบุญยฤทธิ์มาประจำตำแหน่งแล้วให้ ตีไม่ค่อยถนัดตีเหมือน สะบัดสะบัดหน่อยครับแต่ว่าก็ได้คะแนน นภาเดช
ก็ต้องชมจังหวะรับบอลเสิร์ฟของอนุรักษ์ พันธุ์รัมย์นะครับรับแล้วเข้ามือเซตก่อนที่ยกมาหัวเสาให้กับทางนภาเดช พินิจดีเกิน
เก้าเท่ากัน อืมรับได้ดีเลยนะครับลูกนี้ แต่ว่า บล็อกของญี่ปุ่นออกไปครับยามากุชิ ยามากุชินะครับบล็อก ออกเป็นคะแนนของทีมไทย
นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เยโมชินั้นอ่านออกนะครับรวบเข้าไปแล้วแต่ว่านภาเดชเลือกที่จะ
สิบสองเท่ากัน โอ้โหเสิร์ฟ มาเสิร์ฟตัดเกมรุกของทีมไทยนภาเดชอ้าวแม่จะมาตัดเกมรุกง่ายๆได้ยังไงครับนภาเดชไม่ยอม
<laughs>
สวนกลับเลย
ต้องชมวิริศวงทรนะครับที่ตามมาต่อบอลได้ดีฮะ และเลือกที่จะให้นภาเดชนั้นรุกจากสามเมตรหลังเนี่ยครับ ตีฉีกเข้าในนิชิดะครับรับแล้วบอลโดนแขนซ้าย ต้องเปลี่ยนเสิร์ฟให้ได้ฮะ
วิ่งมาตั้งให้นภาเดชทัช โดนครับมั่นใจมาก ตีแล้วส่งสัญญาณเลยว่าทัช
ตัวของรันทากาชิเองก็สารภาพนะฮะ ยกมือบอกเพื่อนบอกทีมงานเลยครับว่า บอลจังหวะสุดท้ายนั้นโดนรันทากาชิออก
นิชิดะเซิร์ฟครับญี่ปุ่นนำไทย สิบเก้าต่อสิบเจ็ด เปิดได้อนุรักษ์แล้วนภาเดช ตีอัดไปที่บล็อก เปิดได้ อนุรักษ์แล้วนภาเดช ตีอัดไปที่บล็อกนะครับ ใช้ลูกหนัก
ที่เปิดเข้าใส่บล็อกของโอนาระแล้วก็รันทากาชินะฮะ และโดนมือบล็อกของญี่ปุ่นด้วย
จะเสิร์ฟปิดเซตเลยหรือเปล่าครับมาสโตะไค รับได้วิ่งมาตั้งให้นภาเดช ยังครับ ยังไม่ปิดเซต
คราวนี้เรียกใส่มุมตรงนะครับ ตีทะลุบล็อกของอิชิกาวะกับทางยามูชิไปได้ฮะ
สิบเท่ากัน ยามูชิเซิร์ฟนภาเดช ให้แบบเห็นเห็นแล้วตีใส่เลยครับตีใส่บล็อก
แต้มนี้ขึ้นตีได้สูงนะครับนภาเดช นี่ครับ ตีอัดใส่มือของรันทากาชิกระเด็นออก แล้วมันเด้งกลับ
อนุรักษ์เมื่อสักครู่ทำหน้าเสียดายอ้าวนภาเดชมีตี ฉลับฉลับบล็อก
วนเข้าไปที่ด้านในได้ดีนะครับนภาเดช เกือบ กลางตาข่ายครับแต้มนี้เนี่ยครับแล้วมีบล็อกแค่คนเดียว ตีหลบ